ได้เลยครับอออนี่คือสคริปต์ Fiat Panda สองพันยี่สิบหก ที่ผมแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วเออคุณคุณยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR AUTOS วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถซิตี้คาร์ที่โด่งดังที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นใหม่สำหรับอนาคต นั่นคือ Fiat Panda รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความเรียบง่าย ความประหยัด และเสน่ห์เฉพาะตัว Panda เป็นที่ชื่นชอบในยุโรปและหลายประเทศทั่วโลก และตอนนี้เจเนอเรชันใหม่ก็ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัย เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และหัวใจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Fiat Panda สองพันยี่สิบหก มาพร้อมพร้อมรูปลักษณ์ที่ล้ำอนาคต แต่ยังคงความขี้เล่น มีขนาดกระทัดรัดที่เป็นเอกลักษณ์แต่เส้นสายคมชัดขึ้นท่าทางดูมั่นใจขึ้น และการออกแบบสะท้อนถึงความมินิมอลแต่ทันสมัย ด้านหน้ามาพร้อมพร้อมไฟหน้า แอล ทรงเพรียวที่มีดีไซน์เรขาคณิตอันชาญฉลาดกระจังหน้าปรับใหม่โชว์โลโก้แฟได้อย่างภาคภูมิใจมุมมองด้านข้างยังคงรูปร่างทรงกล่องที่ตั้งตรงเพื่อใช้พื้นที่อย่างเต็มที่ แต่เพิ่มสัมผัสของความลู่ลมช่องล้อเด่นชัด และล้อดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มบุคลิกด้านหลังติดตั้งไฟท้าย และสวยงามพร้อมพร้อมประตูท้ายที่ออกแบบสะอาดตาบ่งบอกถึงความเป็นรถแฮชแบ็กที่ใช้งานได้จริง เหมาะทั้งสำหรับในเมืองและการใช้งานทั่วไปออเมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ห้องโดยสารผสมผสานระหว่างความเรียบง่าย และเทคโนโลยีจะแสดงผลดิจิทัลกว้างพาดยาวบนแผงคอนโซล รวมทั้งเรือนไมล์และระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ด้วยกันรองรับพอเข้าพอยและที่รุนเข้าแบบไร้สายควบคุมด้วยเสียง และอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์วัสดุภายในเลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งผ้ารีไซเคิลพลาสติกยั่งยืนและพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะนั่งออกแบบให้สบายเหมาะทั้งการขับสั้นในเมืองและการเดินทางไกล การตกแต่งภายในยังปรับแต่งได้ตามสไตล์ผู้ใช้ถึงจะเป็นรถขนาดเล็ก แต่ก็จัดพื้นที่ใช้สอยได้อย่างชาญฉลาดและยืดหยุ่นออในด้านขุมพลัง Fiat มุ่งเน้นไปที่ระบบไฟฟ้า Panda ใหม่จะมีทั้งเวอร์ชันไฮบริดและไฟฟ้าล้วนรุ่นไฮบริดออกแบบมาเพื่อความประหยัดและราคาที่เข้าถึงง่าย ใช้เครื่องยนต์เล็กแต่ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำมันส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วนตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองแบบไร้มลพิษ มีระยะทางต่อการชาร์จที่เหมาะสมกับการใช้งานประจำวันรองรับการชาร์จเร็วเพื่อความสะดวกสบาย สมรรถนะถูกปรับมาเพื่อความคล่องตัวและความนุ่มนวลระบบการสะเทือนรับมือถนนในเมืองได้ดี พร้อมพร้อมให้ความมั่นคงบนทางไกลเอาในด้านความปลอดภัย และเทคโนโลยี Panda สองพันยี่สิบหก ใส่มาอย่างครบครันทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ทำให้ Panda กลายเป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในคลาสเดียวกัน ระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงของ Fiat ให้ความมั่นใจ ไม่ว่าจะขับในเมืองที่พลุกพล่านหรือออกทริปในวันหยุดสุดสัปดาห์ออ Fiat Panda รุ่นใหม่ยังคงความเป็นรถของทุกคนอย่างแท้จริงทั้งราคาเข้าถึงง่ายใช้งานได้จริงและขับสนุก แต่ครั้งนี้เพิ่มความฉลาดความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและดีไซน์ที่มีสไตล์มากขึ้นมันพิสูจน์ให้เห็นว่ารถขนาดกระทัดรัด ยังคงมีบทบาทสำคัญในอนาคตของการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่มือใหม่คนที่ต้องการรถใช้ในเมืองหรือหารถคันที่สองที่มีประสิทธิภาพ Fiat Panda สองพันยี่สิบหก ก็ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อและนี่ก็คือการรีวิว Fiat Panda สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบการนำเสนอครั้งนี้ และอยากติดตามรถใหม่ ต่อแห่งอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่อง MKR AUTOS กดไลค์และคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างอ๋อ